สวัสดีครับ มาดูทิศทางราคาทองคำวันนี้กันครับว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง ภาพใหญ่ตอนนี้ชัดเลยครับ ทองยังเป็นขาขึ้นแข็งแกร่ง ทั้งในรายสัปดาห์และรายเดือนเลยครับ ปัจจัยหนุนก็ยังมีอยู่ครบนะครับ ทั้งดอลลาร์ที่อ่อนค่า แล้วก็เรื่องความไม่แน่นอนทางการเมืองโลกด้วย ทีนี้มาดูตัวเลขสำคัญกันเลยครับว่า แนวรับแนวต้านของวันนี้อยู่ตรงไหนสำหรับ Gold Spot นะครับ นี่คือโซนราคาสำคัญที่ต้องจับตาดูเป็นพิเศษเลย และตัวเลขที่ต้องขีดเส้นใต้ไว้เลยก็คือ สี่พันสองร้อยหกสิบ ดอลลาร์ครับ เป็นแนวรับที่สำคัญมาก ส่วนของทองไทย เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ กรอบราคาก็จะอยู่ประมาณนี้เลย ดังนั้นกลยุทธ์หลักของวันนี้เลยออกมาเป็นการย่อซื้อหรือ buy on dips ครับ ก็จะเห็นความต่างชัดๆ เลยค่ะ ระหว่างการไล่ราคาที่เสี่ยง กับการรอเข้าในโซนที่ปลอดภัยกว่า แล้วแผนการเทรดล่ะ ง่ายๆเลยครับ มี สาม ขั้นตอนที่ต้องทำตามนี้ สรุปโซนเทรดที่แนะนำนะครับ จุดเข้าซื้อ Gold Spot กับทองไทย และจุดตัดขาดทุนที่ต้องตั้งไว้ แล้วถ้ามองกันยาวๆล่ะสำหรับคนถือยาว สิบ ปีขึ้นไป แนวโน้มยังดีเหมือนเดิมครับ มีการมองกันว่าเทรนด์ขาขึ้นอาจจะไปต่อได้ถึงช่วง สี่พันห้าร้อย ถึง ห้าพัน ดอลลาร์ในปีหน้าเลย คำถามที่น่าคิดก็คือ พอทองเข้าใกล้ all time high ใหม่แล้ว กลยุทธ์ต่อไปควรจะเป็นยังไงดี